สวัสดีครับผมก็วันนี้จะมาอัปเดต บ้านพูลวิลล่า ที่สัตหีบครับผม ในชื่อ KS บ้านพักสัตหีบชลบุรีครับตั้งชื่อให้ค้นหาง่าย ก็สร้างเป็นบ้านพูลวิลล่า อยู่ที่อำเภอสัตหีบก็คืออำเภอสัตหีบนี่คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วทะเลสวยขึ้นชื่อทะเลเยอะนี่ให้ดูบรรยากาศครับผมนี่เป็นสระว่ายน้ำแบบน้ำล้นแล้วก็ มองเห็นวิวเขาด้านหลังเลย ก็เดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็จะ ถ่ายรูปแล้วก็เห็นเขาด้านหลังเลยนี่ดูตัวบ้านนี่ทำเป็นแนวนอร์ดิกแล้วก็ หน้าต่างสมัยใหม่ก็คือเป็นวงกลมตอนนี้กำลังฮิตหน้าต่างวงกลมเลย อันนี้ให้ดูบรรยากาศ สระว่ายน้ำแล้วก็เขาข้างบน จะดูว่าจะสวยแค่ไหนถ้าเป็นสระเสร็จแล้ว เดี๋ยวพาเข้าดูด้านในครับผม นี่ก็ช่างมาต่อ ไฟฟ้าเข้าในบ้านแล้วตอนนี้ ก็นี่ให้ดูบรรยากาศด้านในที่ทำวงกลมให้มองเห็น สระว่ายน้ำมองเห็น เขาทั้งลูกเลย อันนี้ในส่วนของห้อง ปรับเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็คือห้องตรงนี้นี่ติดไฟไว้แล้ว กระเบื้องนี่เป็นกระเบื้องที่สั่งมาแล้วครับ กระเบื้อง สั่งมาจาก Home Pro เป็นลายสวยมาเลยนี่เดี๋ยว นี่ช่างกำลังต่อเบเกอร์เข้าครับผม เดี๋ยวให้ดูนี่เป็นห้องนอน ห้องนอนหลัก ห้องนี้ก็จะให้นอนประมาณ2คน อันนี้ติดไฟเพดานไปแล้ว นี่เป็นบรรยากาศร่มรื่นด้านหลังเดี๋ยว ต้นมะขามนี้จะทำเป็นรูปหัวใจ เลียนแบบเขาใหญ่ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวพาดู ห้องน้ำจะอยู่ด้านขวามือเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำแบบแยกอาบน้ำ มีชักโครกแล้วก็มีอ่างล้างหน้าเลยเป็นแยกห้องใหญ่เลย นี่เบเกอร์ที่ช่างกำลังดำเนินการต่ออยู่ครับผม นี่ได้ดูห้องน้ำใหญ่ๆเลยกระเบื้องนี่ลายสวยเลยเลือกตัวแผงมาเลย ส่วนกระเบื้องของห้องน้ำครับผม นี่เป็นแยกโซนเปียกโซนแห้งเลย นี่เดี๋ยวดูตรงห้องโถงใหญ่ตรงจั่วที่เป็นจั่วของนอร์ดิก นี่อันนี้เดี๋ยวช่างก็จะมาติดกระจกอลูมิเนียม กระจกแล้วก็อลูมิเนียม เป็นหน้าต่างอลูมิเนียม ครับผมในส่วนตรงนี้ก็นี่ ติดไฟไปแล้ว แล้วก็ทำเป็นฝ้าหลุม แล้วก็ใส่ไฟเปลี่ยนสีได้ไฟเทคเลย อยู่ในฝ้าหลุม เดี๋ยวถอยมาให้ดูบรรยากาศด้านหน้าบ้านนี่ช่างกำลังดำเนินการต่อไฟเข้าในบ้านนะครับผม นี่ต้นสวนฉัตรด้วยต้นไม้ เน้นแพงอย่างเดียว นี่ครับผมนี่บรรยากาศตรงหน้าบ้าน เดี๋ยวสีจะเปลี่ยนใหม่ ก็นี่บรรยากาศ นี่ก็คือเวลายามเย็นเลย ที่จอดรถ เยอะเหลือๆครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ความคืบหน้าของบ้านได้ครับผมขอบคุณครับ